มาดูเรื่องของขโมยขโจรกันหน่อยนะคะตำรวจสภ.บ่อผุดที่สุราษฎร์ธานีค่ะไปควบคุมตัวไปรวบตัวโจร
ครับ
กูเกิลแมป ได้นะ
อะฮะ
อืมทำไมเรียกอย่างนั้น
เพราะ อ่าหลายคนงงอ่ะ
ครับ
เออ
อธิบายก่อนเลยละกันเดี๋ยว
อะฮะ
อ่า
ไม่มีสมาธิงงกับคำว่าโจร กูเกิลแมป เพราะว่าเขาเปิด
เออ
กูเกิลแมป ไงแล้วตระเวนไปหาวัดต่างๆเนี่ย
ครับ
แล้วไปขโมยเงินบริจาค
อ๋อ
หาวัดใกล้ๆอ่ะหาวัดใกล้ๆตัวเองอ่ะ
คือ ตั้งเป้าไว้ว่าต้องเป็นวัด
ค่ะ
ที่จะเข้าไปขโมยทีนี้เปิด
อ่า
กูเกิลแมป ดูตรงไหนมีวัดบ้าง
ตรงนั้นแหละไปเลย
ตรงนั้นแหละไม่เลือกเลยนะว่าวัดไหน
ค่ะ
มันใช้
วัดชื่ออะไรไม่เอา
เออมันใช้ของผิดเรื่องนะ
เออใช้ประโยชน์ผิดเรื่องใช่ไหมนะคะ
เออ
เออ
เนี่ยกลายเป็นว่าสองวัดซ้อนเลยค่ะที่ตกเป็นเหยื่อโจร
ครับ
กูเกิลแมป รายนี้นะคะตำรวจสภ.บ่อผุดสุราษฎร์ธานีค่ะจับกุมโจร กูเกิลแมป นี่ชื่อว่านายพิชิตเขียวดีอายุสามสิบสองปีพื้นเพเดิมเป็นชาวเขาสมิงที่จังหวัดตราดนะคะ
ครับ
จับกุมเจ้าตัวได้พร้อมกับของกลางเป็นรถจักรยานยนต์คันนี้แหละค่ะสีแดงแล้วก็ชุดทหารลายพรางกับสร้อยคอทองคำปลอมสี่เส้น
อะฮะ
อ่ะคุณผู้ชมทดไว้ในใจก่อนนะว่าชุดทหารลายพรางกับสร้อยคอทองคำปลอมสี่เส้นเนี่ยเอาไว้ทำไง
ครับ เออ เขามีไว้ทำไม
ทำอะไรเดี๋ยวคิดติดในใจไว้ก่อนหลังจากที่ตำรวจเขาได้รับแจ้งว่ามีโจรเนี่ยเข้าไปลักเงินในตู้บริจาคของสำนักสงฆ์เจดีย์เขาหัวจุกเมื่อ ยี่สิบสี่ พฤศจิกายนที่ผ่านมาอันนี้จุดที่หนึ่งนะ
ครับ
จุดที่สองที่เขาปักหมุดไปเนี่ยก็คือวัดแหลมสุวรรณารามอันนี้เข้าไปขโมยในวันที่ ยี่สิบห้า พฤศจิกายนที่ผ่านมา
โอ้สองวันติดนะ
สองวันติดเลยค่ะจากการสอบถามสอบสวนสอบปากคำนายพิชิตพิชิตยอมรับสารภาพบอกว่า
ครับ
คือก่อนหน้านี้ตนเนี่ยไปหาเพื่อนที่จังหวัดนราธิวาสแล้วนั่งรถมาหาแฟนสาวที่สมุยสุราษฎร์ธานียืมรถแฟนสาวรถมอเตอร์ไซค์คันเมื่อสักครู่เนี่ยแหละ
ครับ
ขี่ไปเที่ยวรอบเกาะจากนั้นเปิดแอปพลิเคชัน Google Map <laughs> แล้วค้นหาที่ตั้งของวัดต่างๆโน
อ๋อ จะไปไหว้พระ <laughs> ไม่ได้มีจุดประสงค์ดีขนาดนั้น
อุตส่าห์คิดในแง่ดีนะพี่บุ๊กนะ
อ้าว ก็เห็นว่าเปิด Google Maps จะไปเที่ยว ก็นึกว่าเอ๊ะ
เออ
วัดต่างๆอยู่ตรงไหนไปไหว้พระดีกว่า
ไม่ไปไหว้พระค่ะไปไหว้เงินเนี่ยแหละค่ะนะคะอ่าพอไปถึงวัดก็ดูช่วงที่ไม่มีคนพลุกพล่านเดินเข้าไปเลยค่ะโฟกัสของเขาคือตู้บริจาคนะคะแล้วไปอาศัยจังหวะปลอดคนไปลักตู้บริจาคออกมาแล้วหาทางงัดเอาเงินข้างในออกมาคุณเงินในตู้ออกมาหมดเลยค่ะ
ไม่ใช่อะ เออ ครับ อื ม ครับ
ครับ
เราถามต่อเงินที่ได้เอาไปทำอะไรเขาบอกว่าส่งไปให้ลูกที่ต่างจังหวัดจำนวน สามพันห้าร้อย บาทอ่ะมาแล้วคุณผู้ชมเหตุผลว่าทำไมต้องพกชุดเครื่องแบบลายพรางทหารกับสร้อยคอทองคำปลอมเขาบอกว่าเอาไว้ใส่จีบสาว
ทำไมฮะ อ้าว ก็มีแฟนอยู่แล้วไม่ใช่เหรอ
ไม่สนอ่ะเออเอาไว้ใส่จีบสาวนะคะเครื่องแบบทหารมันดูโก้ไงคนในเครื่องแบบนึกออกไหม
ครับ หรือเอาไป เอาไปหลอกอะเนาะ
อ่า
หลอกสาวอย่างเงี้ยนะ
แล้วก็อยากจะบอกว่าตัวเองเป็นเสี่ยรวยไง
อืม
ใส่ทองปลอมนะคะเขาบอกว่าไม่ได้เอาไปแอบอ้างเป็นอย่างอื่นนะคะเบื้องต้นตำรวจบอกว่ายังไม่ปักใจเชื่อคำให้การของผู้ชายคนนี้แล้วเดี๋ยวต้องมีการดำเนินคดีตามกฎหมายต่อไปนะคะ
ครับ ครับ
ฮะ